สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับรถยนต์มือสองอีกครั้งหนึ่งนะครับใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับงาน Fast Auto Show Thailand สองพันสิบหก นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึงวันที่ สาม กรกฎาคมที่ไบเทคบางนานะครับก่อนจะถึงงานนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาพบกับผู้ประกอบการรถยนต์มือสองรายใหญ่ที่จะร่วมในงาน Fast สองพันสิบหก กับเราครับวิสารออโต้คาร์ครับสวัสดีครับเฮียวิสารครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อีกปีหนึ่งแล้วนะครับกลับมาเจอเฮียก่อนที่จะไปเริ่มงาน
ครับผม ครับ
นะครับถามถึงภาพรวมๆก่อนปีที่ผ่านมารถยนต์มือสองเป็นไงบ้างครับตลาดรถยนต์มือสอง
โอ้ ถ้าตามความคิดเห็นของผมนะครับนะ เอ่อ รถยนต์มือสองในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าตลาดดีขึ้นเยอะครับผม
ครับ
ดีขึ้น แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย สองสาม เดือนเนี้ยนะอาจจะซาลงบ้าง เนื่องจากว่าปีที่แล้วค่อนข้างดี
อืม
นะครับ เอ่อ รถ รถหลาย ๆ คันเนี่ย พวก Camry Accord ซึ่งเป็นค่อนข้างเป็นรถใหญ่นะครับ อืม ป้ายแดงเนี่ยออกห้างมาล้านห้าล้านหกนะครับ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยขายอยู่ประมาณ ห้าหกแสน หกเจ็ดแสน
อืม และเอาเฉพาะรถยนต์มือสองเองช่วงนี้มีรถกลุ่มไหนหรือว่าช่วงราคาไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
อืม ถ้าถามผมนะครับ ถามผม ผม ผมยังแนะนำในเรื่องของ เอ่อ เป็นรถประเภทนี้อยู่ อยู่เหรอครับผม เรื่องของรถ Accord
รถเก๋งขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อย
ใช่
ครับ
นะครับ Accord Toyota เอ่อ Camry Nissan Teana นะครับ
แคมรี่ครับ อืม
พวกนี้ผม ผมถือว่าช่องว่างค่อนข้างเยอะครับผม
ทีนี้ปีนี้ครับต้องถามก่อนว่าวิธีที่จะเลือกรถเข้าไปการคัดสรรรถเข้าไปรถสวยการรับประกันอะไรมียังมีเงื่อนไขพวกนี้อยู่เหมือนเดิมไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับ ผมขอเรียนคุณบอมอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าพอเราออกรายการไปเนี่ย อย่างปีที่แล้วหรือว่า สองสาม ปีก่อนเนี่ยครับ
ครับ
feedback กลับมาค่อนข้างดีมากนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยนะเพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้าที่ที่ดูรายการนะครับผมนะครับ
ครับ
เราก็จะคิดราคาเอ่อเราจะมีเงื่อนไขดีๆ โปรโมชั่นพิเศษมากขึ้นนะครับสำหรับในงานครับผม
ครับ อ่านะครับเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่าเอ๊ะเงื่อนไขพิเศษจริงหรือเปล่านะครับเงื่อนไขการรับประกันจริงหรือเปล่า
ครับ
ผมบอกเลยว่ามาที่วิสารออโต้คาร์เฮียวิสารก็รับประกันอยู่แล้วนะครับแต่ไปในงานเนี่ยเพิ่มเงื่อนไขพิเศษเข้าไปให้อีกนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้มาเจอทั้งทีปีที่แล้วนี่บอกว่าหลายคนบอกว่าพลาด
ครับ
พอมีลดราคาพิเศษแนะนำรถสวยๆไปมาไม่ทันคนอื่นเขา
ครับ
ปีนี้มีมาแนะนำอีกไหมครับ
มีแน่นอนครับผม
ครับ
<chuckles>
เดี๋ยวติดตามชมกันครับ
ได้ครับ
วันนี้เอาคันไหนมาแนะนำครับเฮีย
ครับ วันนี้ผมอยากจะนำเสนอคันนี้แหละครับผมเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดสี่ศูนย์ แอล ไอ นะครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยถ้าให้ผมแนะนำก็คือ เดี๋ยวคุยข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับผม
ครับ
ตัวนี้เนี่ย เปิดตัวตอนปี ศูนย์เก้า นะครับผมเอ่อตอนนั้น บี เอ็ม นำ เป็นรถนำเข้ามาเนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ สิบสอง ประมาณ สิบสองล้านเก้านะครับ
ครับ
เจ็ดสี่ศูนย์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ สิบห้า ล้านกว่านะครับแต่ว่าของตอนในในช่วงเปิดตัวเนี่ยครับนะครับเอ่อ
อืม
บี เอ็ม เนี่ยได้ทำการตลาดก็คือเปิดตัว สี่สิบ คันแรกนะครับในราคา แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะครับหลังจากนั้น
อ๋อ
มีการประกอบในไทยนะครับ
ครับ
ราคาเนี่ยก็จะถูก ปรับให้ถูกลงอยู่ที่ราคา เก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็อย่างที่ผมบอกอะครับผม ว่า ช่องว่างกับป้ายแดงมันเยอะจริงๆ
เพราะว่านี่ที่ฟังดูแล้วเนี่ยตอนเปิดตัว
นะครับ
สิบสอง ล้าน
ครับ
แต่ว่าถึงแม้ว่าเป็นราคาประกอบในประเทศก็เกือบเกือบสิบล้านอยู่ดี
เก้าล้านสาม
เก้าล้านกว่าๆใหม่ๆเกือบก็เก้าล้านกว่าๆตอนนี้ตั้งราคาไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ ครับ เออตอนนี้เราตั้งราคาอยู่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ
สองล้านเองเหรอครับ
ใช่ครับ มีส่วนต่างกับป้ายแดงก็ประมาณเจ็ดล้าน
โอ้โห
อย่างที่ผมบอก คุณบอมอะครับผมว่าจริงๆแล้ว อันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของรถมือสอง
ครับ
นะครับคือถ้าเกิดว่าได้รถ สภาพดีเอาไปใช้นะครับ
อืม
ผมก็คิดว่า ก็ save ไปเยอะ
คุ้มค่า
<laughs> save ไปเยอะ
เหลือสองล้านต้นๆแค่นั้นเอง
ใช่ครับ พิเศษกว่านี้
มีอีกเหรอครับ
ถ้า ถ้ามาจากงานนะครับมาจากรายการนะครับดูรายการโทรเข้ามานะครับนะหรือว่าไปเจอกันในงาน Fast Auto Show นะครับผม
ครับ
ผมคันนี้เนี่ยเราพิเศษลดราคาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับจะเหลือเพียง สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน
ลดให้อีกหนึ่งแสนไม่มีเงื่อนไข
ครับผม
คือทันทีที่บอกว่าเอ้ยดูปุ๊บโทรมา
ครับ
อยากได้รถคันนี้กลัวไปในงานเดี๋ยวมีคนอื่นแย่งไปก่อนโทรมาเลย
ครับ ครับ ครับผม
ลดไปอีกแสนหนึ่ง
ครับแล้วก็โปรโมชั่นทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับผม
บอกคุณผู้ชมว่านี่แหละครับเป็นเสน่ห์รถยนต์มือสองอย่างที่เฮียวิสารบอกนะครับใครที่คิดจะซื้อตอนป้ายแดงๆนี้อาจจะกำลังไม่พอแต่พอเป็นรถยนต์มือสองสภาพสวยๆและมีผู้ประกอบการที่เขามีเรื่องของความเชี่ยวชาญมีคุณภาพเนี่ยคัดสรรเลือกรถให้รับประกันให้แบบนี้ก็สบายใจได้นะครับท้ายที่สุดให้เฮียวิสารฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยบางคนบอกว่ากลัวไม่ทัน
ครับ
ถ้าพลาดคันนี้อยากจะมาดูคันอื่นอีกกลัวไปงานแล้วแย่งคนอื่นเขาไม่ทันมาที่วิสารออโต้คาร์มาได้ยังไงครับ
ตรงนี้เดี๋ยวผมขออธิบายอย่างนี้นะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ
ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด คันนี้นะครับหรือรถทุกๆคันนะครับเรา
ครับ
เราคัดสภาพ body มาแล้วนะครับผม
ครับ
นะครับหนึ่ง ผู้ซื้อเนี่ย ไม่มีความรู้เรื่องรถก็สามารถมาซื้อรถได้นะครับนะเราสามารถนำรถไปตรวจสอบสภาพได้นะครับทุกคันนะครับแล้วก็การรับประกันเนี่ยก็เกิดขึ้นทุกคันเหมือนกัน
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับเอ่อส่วนเรื่องราคานะครับผม ปกติเราจะคิดราคาโปรโมชั่นให้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้า
อืม
นะครับติดขัดติดขัดปัญหาอะไรยังไงนะครับ โทรหาผมโดยตรงได้เลยครับผมที่เบอร์นะครับศูนย์
อืม
แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับผมหรือลองแวะมาหาเราก่อนได้นะครับจะมาก่อนงานก็ได้นะครับหรือมาหลังหลังงานได้หมดหรือว่าเราจะไปเจอกันในงานได้ได้หมดนะครับ
ครับ ครับ
ที่นี่ของเราจะอยู่ที่ ถนนสาทรกัลปพฤกษ์นะครับติดติดกับสำเพ็งสอง
ครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการรับประกัน
ครับ
ทุกคันทุกเงื่อนไขมีให้เหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับอืม
ก็อย่างที่บอกนะครับ เรียกว่าอยากซื้อรถสักคันเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องสนใจอะไร
ครับ
เลือกผู้ประกอบการที่ดีมีคุณภาพนะครับมีชื่อเสียงมาถึงปุ๊บให้ช่วยเลือกดูรถได้
ครับ
ติดขัดเรื่องของสินเชื่อเรื่องการผ่อนชำระต่างๆ ทางนี้ก็มีคำปรึกษาให้
ยินดีครับ
นะครับ เรียกว่าติดตรงไหนขอให้บอก
ใช่ครับ
หาคำตอบให้ได้หมด
แน่นอนที่สุด <chuckles>
ครับ นั่นนะครับ เป็นเสน่ห์ของรถยนต์มือสองครับ คุณผู้ชมครับ แล้วผมย้ำนะครับ มาก่อนงานก็ได้นะครับ หรือว่าในช่วงหลังงาน ใครที่คิดถึงรถยนต์อยากจะได้รถยนต์มือสองมาที่วิสารออโต้คาร์ก็ได้
ครับ ครับ
แต่นะครับ ใครบอกว่าอยากเจอเยอะๆเลย อยากเจอเฮียวิสารและทีมงาน
ครับ
ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ สาม กรกฎาคมครับ ไปเจอกันที่ไบเทคบางนาในงาน Fast Auto Show Thailand สองพันสิบหก นะครับ วันนี้ขอบคุณเฮียวิสารมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ